สวัสดีค่ะเพื่อนๆพี่ๆทุกคนวันนี้เจี๊ยบไม่ได้ลงนิยายนะคะ แต่เจี๊ยบมีดอกไม้สวยๆมาฝากเพื่อนๆค่ะ นี่นะคะก็จะเป็นดอก ว่านหางจระเข้นะคะแล้วว่านหางจระเข้แบบน้ำหนามแบบนี้ เจี๊ยบก็เอาไปทดลองในการใช้ในการ รักษาสิวมาแล้วนะคะใช้ได้ดีมากๆค่ะ แล้วดอกก็สวยมากๆและคนโบราณบอกว่าถ้าเกิดใครได้เห็นดอกว่านหางจระเข้คนนั้นก็จะมีความโชคดีนะคะ ดวงดีอาจจะมีโชคมีลาภถูกหวยขึ้นมาก็ได้นะคะ เพราะว่าครั้งหนึ่งเจี๊ยบก็เคยนับดอกว่านหางจระเข้แล้วก็ไปซื้อนะคะ ถูกต้องสี่ใบค่ะเลขสามตัวด้านหลังค่ะ นี่นะคะสวยๆเลย เจี๊ยบอยากตัดไปใส่แจกันจังเลยค่ะ ดอกสวยๆทั้งนั้นเลย นี่นะคะ ดอกตูมก็มีค่ะ เห็นไหม ดอกตูมก็มีนะคะ นี่นะคะแบบตูมๆแบบนี้ก็มีด้วย อืม นี่ สวยๆทั้งนั้นเลย แหลมเลยแหลมเลย เจี๊ยบชอบดอกนี้ด้วยค่ะ สวย ไม่รู้กล้องเจี๊ยบจะชัดหรือเปล่า ไม่รู้ว่าเสียงคนข้างบ้านหรือเปล่า นี่ เอีย สวยทั้งนั้นเลยแหลมแหลม อย่างนี้ต้องเก็บไปใส่แจกันนะคะ เก็บไปใส่แจกัน เป็นป่าเลยค่ะ นี่นะคะเป็นป่าเป็นกอเลยค่ะ มีหลายกอมากๆนี่นะคะ หลายกอมากๆเลยค่ะ สวยทั้งนั้น เสียงป้าข้างบ้านตะโกน สวยๆทั้งนั้นเลยค่ะ งั้นจะไปก่อนนะคะ